สวัสดีครับก็ผมตั้มกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผมในประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 นะครับผมก็จะผ่านไปอีก 1 เดือนแล้วนะครับผมเป็นเดือนกลางปีนั่นเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับผมกาวคริปโต /join สมัครมาเป็น Membership กันได้นะครับผมเอาละก็เมื่อคืนเนี่ยนะครับผมก็มีเรื่องแย่ๆนะครับผมอย่างที่ผมคุยในไลฟ์เมื่อวานนะครับผมก็เรื่องของเกี่ยวกับ Zipmex นั่นเองนะครับผมซึ่งเขากำลังที่จะล่มสลายกันไปในที่สุดนะครับผมคือไอการล่มครั้งนี้นะครับผมมันเริ่มมาจากลูน่าถล่มก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วทีเนี้ย ลูน่าเนี่ยถือโดยใครรู้ไหมใคร เป็นพวกบาเบลแล้วก็เซลเซียสนะครับผมซึ่งเซลเซียสเนี่ยจะโดนหนักสุดเนี่ยเขาก็เลยล้มละลายไปก่อนนะครับผมซึ่งการล้มละลายครั้งนี้นะผมทำให้เงินเนี่ยมันสูญไปเยอะมากเลยนะผมแต่แล้วทีนี้นะครับผม Zipmex เองนะครับผมก็เอาเงินที่ถูกล็อกไว้นะครับผมก็อยู่ในของ ZipUp นะครับผม ZipUp Plus อะไรพวกนี้นะผมเข้าไปลงทุนตรงนั้นด้วยซึ่งเป็นก้อนเงินที่ใหญ่มากนะผมเป็นZipmex ทางฝั่งของ Global นะครับผมซึ่ง Zipmex Thailand แล้วก็ Zipmex Global นะครับผมก็มันเป็นคนละบริษัทกันนะครับผมอันนี้เป็นบริษัทแม่กับบริษัทลูกนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งฟ้องร้องเนี่ยหมายความว่ายังไง ของไทยเนี่ยจะไปฟ้อง Global ใช่ป่ะแล้ว Global เนี่ยก็จะไปฟ้องเจ้าตัว Celsius อะไรอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ตามนั้นนะผมนะแล้วก็มีการอัปเดตเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับผมก็คือว่า ตอนนี้ณเวลานี้นะผมเขาบอกว่าZipmex เนี่ย ได้ทำการสามารถถอน Trade Wallet ของเขาได้แล้วนะครับผมเป็นปกตินะแล้วโอนเงินจาก C Wallet นะผมมายัง Trade Wallet ก็จะไม่สามารถดำเนินการได้นะผมจนกว่าจะมีการแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งก็คือพูดง่ายๆคือ ที่อยู่ใน C Wallet เนี่ยเขากำลังที่จะย้ายมาในฝั่งของ Trade Wallet นะครับผมแต่ว่าย้ายมายังไม่ได้เพราะว่าเงินตรงนี้มันศูนย์ถูกป่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมตอนนี้ก็เกิดการ bank run เกิดขึ้นนะผม bank run แปลว่าอะไร bank run ก็คือหมายความว่าคนที่จะถอนออกมาจากระบบเหมือนกับตอนที่ เวลาธนาคารล่มอะไรอย่างนี้นะผมเขาก็จะประมาณว่าเบิกกันจนแบบเงินหมดธนาคารน่ะนั่นเองนะครับผมนะประมาณนั้นแล้วก็มีการประกาศของ Bitkub นะครับผมซึ่ง Bitkub เองเนี่ยก็หลังจากเรื่องนี้มานะ Bitkub ก็เป็นเจ้าแรกนะผมที่ประกาศมาก่อนนะครับผมประกาศมาว่าBitkub Exchange เนี่ยเรียนให้ทราบว่าเอาทรัพย์สินดิจิตอลของพวกคุณน่ะไม่มีนโยบายในการที่จะเอาไปทำอย่างอื่นนอกจากการเทรดเท่านั้นโอเคแล้วเมื่อคืนนะผมก็มี Satang Pro นะครับผมก็ได้ทำการชี้แจงเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้คืออีกเจ้าหนึ่งที่ <laughs> ประกาศทีหลังนะครับผมก็ประกาศหลังจาก Bitkub ขึ้นมาไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมนะประมาณชั่วโมงกว่าเนาะก็อันนี้ก็คือเขาบอกว่าเรียนแจ้งให้ทราบว่าทรัพย์สินของท่านยัง ปกติอยู่นะ และก็ไม่มีนโยบายแสวงหากำไร อะไรจาก ความปลอดภัยสูงสุดของทรัพย์สินท่าน นั่นหมายความว่าแปลว่าสตางค์โปรเนี่ยก็จะเหมือนนโยบายใน Bitkub เหมือนกันนะผมก็คือว่าไม่เอาเงินที่เขาล็อกหรือ staking อะไรพวกนี้นะผมเอาไป ทำธุรกิจเพิ่มเติมนั่นเองใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยจะมองว่าเฮ้ยการล่มของไอเนี่ยมันจะเกิดโดมิโนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัว Zipmex จบตรงนี้นะผมก็คือหมายความว่าโดมิโนที่มันแตกๆเนี่ยคือมันจบแล้วแหละ มันจะจบแค่นี้นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะมันก็ผิดวิสัยนะครับผมว่า คือมันเป็นเว็บเทรดใช่ไหมเว็บเทรดเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของliquidity ที่จำนวนเยอะมากๆนะผมเพื่อรองรับในการเทรดถูกป่ะคือ volume trade เนี่ยมันก็สำคัญนะครับผมเห็นป่ะคือถ้าเกิดว่าเราเทรดไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือว่าเฮ้ยแล้วถ้า Binance มันเป็นบ้างอะ จะเกิดอะไรขึ้น คุณมองว่าเจ้าตัวของเว็บเทรดเองเนี่ยมันก็จะมีการล่มสลายกันได้ง่ายๆกันใช่ไหมจริงๆมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยเงินของเราอ่ะมันไม่เป็นของเราเว้ยในเมื่อถ้ามันไม่ได้อยู่กับเราถูกป่ะดังนั้นแล้วเนี่ยครับผมเรื่องของ security อะไรพวกนี้นะผมว่าพวก hardware wallet อะไรเงี้ยนะครับผมจะปลอดภัยและดีที่สุดนะครับผมประมาณนั้นโอเคเรามาอัปเดตเรื่องของ Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับผม Bitcoin เนี่ยถ้าเราดูจากเมื่อคืนนะครับผมก็มีการแบบ panic นิดนึงนะครับผม panic ลงมาอ่ะโอเคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมคือ volume ที่ค่อนข้างที่จะหนานะครับผมแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆการสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะผมก็ชี้ให้เห็นว่าไอ้เจ้าตรงนี้นะผมมันเป็นขึ้นแบบ strong trend นั่นเองนะครับผมใน time frame 4ชั่วโมงใช่ไหมแล้วทีนี้นะผมการย่อของมันเนี่ยย่อตรงไหนถึงจะเรียกว่าย่อนะครับผมอ่ะเวลานี้นะผมถ้าย่อเนี่ยเขาจะต้องมาอยู่ตรงบริเวณแถวนี้เลยนะครับผมก็คือบริเวณสักราคาเนี่ยจะต้องเป็นเส้นขาวก็คือ227นั่นเองนะครับผมช่วงประมาณ227เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาแค่ย่อแล้วไปต่อเนี่ยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าลงมาเสร็จแล้วเนี่ยมีการพูดถึงเกิดขึ้นนะผมก็คือหมายความว่าจะถล่มลงมาใช่ไหมอันนี้ย่อแรงหน่อยนิดนึงนะผมอันนี้จะเป็นอยู่ช่วง219ซึ่ง219เนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นใช่ไหมถ้ามันลงมาถึงตรงนี้นะผมมันขึ้นตรงนี้มันอาจจะลงต่อตรงนี้ก่อนก็ได้นะผมก็เป็นเรื่องของ ทางเทคนิคกันนะครับผมว่าเขาจะเอากันยังไงต่อไปนั่นเองนะผมแต่ว่าผมมองว่านะถ้าเกิดว่าเขายืนอยู่ตรงนี้ได้นะผมก็คือมันจะเกิดการ sideway เกิดขึ้น เพื่อให้ RSI เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็เริ่มอันตรายแล้วนะผมว่ามันจะร่วงลงต่อหรือเปล่านะผมดู MACD นะครับผมโมเมนตัมเนี่ยมันก็เริ่มไถลงไปแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค เรามาดู dominance กันดีกว่านะผม dominance ตอนนี้นะผมอ้าวละน่าจะเกิดในสิ่งที่ผมคิดไว้ตอนแรกนะครับผมก็คือเส้นนี้นะครับผมคือเส้นนี้ มันลงมาตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะมีการเด้งเส้นแถวๆนี้แหละประมาณนี้ขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาตรงนี้นะผมแล้วต่อไปเนี่ยมันจะลงต่อหรือเปล่า ถ้าลงต่อนะครับผมก็เป็นสัญญาณดีของการที่ทำให้พวก บิตคอยหรือคริปโตเนี่ยมันเจริญงอกงามเติบโตกันไปนะครับผมสำหรับในด้านราคาเนาะส่วนของ dominance นะครับผม dominance ตอนนี้นะครับผมที่เป็นบิตคอยนะมีการเด้งขึ้นนะครับผมนี่เด้งขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะแต่เมื่อวานเนี่ยคือโอ้โหเด้งเส้นแบบโอ้โห อยากร้องไห้เลยนะครับผมคืองี้บิตคอยเนี่ยมันราคาขึ้นใช่ไหมราคาขึ้น dominance ของ Bitcoin ก็ขึ้นด้วย แสดงว่า เอาคอยนิ่งมาก นิ่งจากเมื่อวานจากเมื่อวันซืนเลยนะครับผมก็คือแบบมันจะแบบนิ่งๆเงียบๆนะครับผมดูอย่าง ถ้าเกิดว่าเรามาดูทางฝั่งของ ETH ใช่ไหมอ่ะ ETH นะครับผมเนี่ยเห็นปะราคาเนี่ยจะค่อนข้างนิ่งมากเลยนะผมดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยคือแบบมันจะอยู่แค่นี้ชนข้างบน ไม่ไหวร่วงลงมาข้างล่าง ถ้าแนวรับเนี่ยนะผมก็เน้นๆเลยนะผมนี่คือแบบไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะผม ETH เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับผมในรอบเนี้ย อ่ะผมให้เลขไปนะผมก็คือ 1388 ถ้า 1388 ยืนแถวนี้ไม่อยู่นะผม 3837 อะไรเนี้ย ยืนไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะลงมาช่วงประมาณ 128 ก็ได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าลงมา 128 แล้วเนี่ยแล้วไม่เด้งใช่ไหมอันนี้คือขาลง <laughs> ลงอีกรอบหนึ่งนะผมก็เป็นการ sideway ใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น sideway เนี่ยมันต้อง sideway แถวนี้นะครับผม sideway ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ Ethereum เนาะโอเค เรามาดู Solana ดีกว่านะผม Solana นี่ค่อนข้างที่จะย่อแรงอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยการยืนของมันนะครับผมยืนของมันเนี่ยจะต้องมายืนอยู่บนแถวๆช่วงประมาณ 40 ดอลนะถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะผมอาจจะมีการ sideway เกิดขึ้นนะครับผม sideway เกิดขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อก็ได้นะครับผมดู index แล้วเนี่ยมันก็น่าที่จะ มีการ pullback เกิดขึ้นนะครับผมก็น่าจะแถวๆเนี้ยแล้วก็มาชนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นท่านี้มากกว่านะครับผมส่วนต่อไปเป็นEGLD แล้วกันนะ EGLD นี่ก็ ลงแรงหน่อยนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามัน Triple top เลยตรงนี้ใช่ไหมพอมันเป็น triple top นะครับผมอันเนี้ยลงแรงแน่นอนนะครับผมซึ่งลงแรงเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าตรงแถวๆน่าจะประมาณ49ดอลน่าจะได้เห็นนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะลากลงมาปืดแล้วก็มี อาการทิ้งไส้แถวๆนี้ก็ได้นะครับผมนะจากการที่ว่าดูลักษณะของกราฟแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็ต้อง sideway กันต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น AVAX นะครับผม AVAX นี่ก็ยังไม่รอดนะครับผมแต่ว่าผมให้เส้นนี้ละกันนะครับผมเส้น สักประมาณ21นะครับผมหรือ ช่วงประมาณ20ประมาณนี้นะครับผม2เส้นนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เด้งเส้นตรงนี้นะครับผมก็ตามไม่ได้นะครับผมแสดงว่ามันจะต้องลงมาเส้นส้มตรงนี้แน่นอนนะครับผมนะเส้นส้มนี่หมายความว่ายังไงหมายความว่ามันจะต้องอยู่ประมาณ17ดอลนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับลึกๆก็ช่วงประมาณ17ดอลเนี่ยน่าจะมีให้เห็นกันนะครับผมอันนี้มันดูแบบเป็นแบบ expand นะแน่นอนนะครับผมนี่เป็นแบบด้านป้านนะปากบานเลยนะครับผมประมาณนี้นะโอเคเรามาดู NEAR กันบ้างดีกว่านะครับผม NEAR นี่น่าจะมีการเขาเรียกว่าไงเดียน่าจะย่อมากกว่านะครับผมก็ดูตาม indicator ของผมเลยแล้วกันนะครับผม indicator ผมมองว่า แนวรับเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.9 นะครับผมและอยู่ที่ 3.69 นี่ประมาณนี้นะครับผมก็รอกันดูต่อไปนะครับผมเพราะว่า RSI เองเนี่ยก็มีการหักหัวลงอย่างโอ้โหชัดเจนเลยนะผมหน้าทิ่มขมำไปเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ NEAR เนาะโอเคจากเมื่อวานนะผมเราได้ทำการดูเรื่องของเหรียญไทยกันบ้างนะผมก็คือ Zipmex อะไรพวกนี้นะผมก็เรามาดูว่า Bitkub Coin เนี่ยมีส่งผลอะไรบ้างนะผมก็ปรากฏว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะผมก็มีการ sideway เกิดขึ้นเนาะ ซึ่งการ sideway เกิดขึ้นตรงนี้นะผมก็มีแนวรับอยู่ที่ประมาณเนี่ยตรงเนี้ยเท่าเดิมเลยนะผมโซนนี้ละกัน98บาทซึ่ง98บาทถ้าเกิดว่ามันยืนไม่อยู่นะครับผมก็อาจจะมีการ แหกเส้นลงมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าดูๆกันไปแล้วนะผมก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง sideway เล่นรอบกันไปนะครับผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับเจ้าตัว KUB Coin นะครับผม ZMT หรือ Zipmex ของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็ ล่วงลงมาเลยนะผมจากไม่ต้องดูอะไรเลยนะครับผมคือมันพยายามมันก็ร่วงอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีแต่ขาลงอย่างเดียวใช่ไหมคือคนมันล็อกเอาไว้ทำนู่นนี่นั่นนะผมก็ปรากฏว่าหลังจากที่มี <laughs> การปลดล็อกแล้วก็มีการแบบ bank run นะนิดหน่อยนะครับผมก็มีการเรื่องของร่วงลงไปข้างล่างดูเส้นนี้ตรงไหนโอเคเจอแล้วนะผมก็ร่วงลงมาเต็มที่เลยนะผมประมาณ41กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะสำหรับ Zipmex นะครับผมโอเคสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะผมเพราะว่า ช่วงในการอัปเดตที่เราทำกันมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดมากนะครับผมตอนช่วงประมาณ1 ทุ่มกับ ช่วงประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ7 โมงอะไรอย่างงี้นะผมก็จะเป็นประมาณช่วงแบบ12 ชั่วโมงเองนะผมก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไหร่จากเมื่อวานนะผมก็อัปเดตให้ฟังกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็สรุปเรื่องของexchange นะครับผมก็ not your key not your coin นะครับผมโอเคป่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่กับเราอะยังไงยังไงซะมันก็ไม่ใช่ของคุณ ถูกป่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว